ครับในคลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ Text นะครับใน PowerPoint ซึ่งเราสามารถใช้ Text เนี่ยสร้างเป็นข้อความกราฟิกได้นะครับทั้ง 2D และ 3D นะครับวันนี้ก็มาเริ่มกันเลยทั้ง 2D และ 3D นะครับ เริ่มต้นเราไปที่แทรกครับ แล้วเราก็ไปที่กล่องข้อความนะครับ แล้วก็สร้าง Text ขึ้นมาขยายครับ ก็พิมพ์เลยดับเบิลคลิก P PowerPoint 2D บวก 3D นะครับ แล้วก็ไปขยายครับไปหน้าหลักแล้วไปขยายฟอนต์ ขยายขนาดของฟอนต์คลิกตรงนี้นะครับ ขยายขนาดของฟอนต์ หลังจากนั้นก็เป็นตัวหนานะครับ จะใส่เงาหรือจะอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ผมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเทคสีข้อความอยู่ด้านนี้นะครับ ถ้าสีรูปร่างกับเอฟเฟกต์รูปร่างจะอยู่ด้านนี้นะครับ ถ้าสีข้อความกรอบข้อความเอฟเฟกต์ข้อความจะอยู่ด้านนี้ อย่าไปใช้กลับกันนะครับ มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค ผมเปลี่ยนสีข้อความให้เป็นสีนี้แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมก็ใส่เอฟเฟกต์ข้อความเข้าไปนะครับ เป็นตัวยกนูน หลังจากนั้นก็เลือก3มิติครับให้เป็นแบบนี้ อย่างนี้ก็ได้ตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมไว้ที่ตัวเลือก มันจะขึ้นเป็นตัวเลือกรูปร่างข้อความ ฝั่งนี้จะเป็นรูปร่าง ฝั่งนี้จะเป็นข้อความนะครับ ตัวนี้แยกใช้ให้ถูกนะครับอันนี้ผมมาแก้ไขที่ข้อความนะครับ หลังจากนั้นผมก็เพิ่มความลึกให้กับตัวอักษรของผมนะเพิ่มความลึกนะครับ โอเค ตรงเนี้ยที่มันมาด้วยเพราะว่ามันจะเป็นภาพนะครับ ก็ PowerPoint เติม S เข้าไป โอเค คลิกครับ แล้วผมก็มาตรงนี้เลือกข้อความนะครับสามมิติของข้อความนะครับยังอยู่อีกทำไงดีเนาะ ไม่อยู่ละ อย่างนี้ก็ได้ นะครับ แล้วเราก็คลิก ตรงนี้นะครับ เลือกข้อความ 3 มิตินะครับ เราจะให้มันเป็นอย่างไรก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะ3 PowerPoint แบบนี้ก็ได้ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเลือก วัตถุนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็เลือกเป็นแบบนี้ เป็นสีนะครับ เนี่ยที่ผมทำให้เคยทำเอามาให้ดูนะครับ ก็คือแบบนี้ เราจะเลือกความสว่างของมันมากน้อยแค่ไหนก็ได้ นะครับ อย่างนี้ก็ได้ นะ สมมติผมพอใจแค่นี้นะครับ ผมก็มาจัดแสง อย่างนี้นะครับ แสงเนี่ยมีหลายแบบนะครับ อันนี้เป็นแสงมาตรฐาน โอเค แล้วทีนี้เราทำ 3D ได้แล้ว เราจะทำให้ตัวอักษรมัน โค้งเนี่ยนะครับ เราก็กดไป นี่นะครับ มันโค้ง ปึ๊บ ย่อมา ก็ทำได้นะครับ ประมาณนี้เราก็เอาไปใส่ อย่างสมมุติตัวนี้นะครับ ผมขออนุญาตย่อลงมาหน่อย ข้อความ ปึ๊บ 3 มิตินะครับ ผมเอา อันนี้มันลงหน่อย โอเค แล้วผมก๊อปไปครับ Ctrl C เดี๋ยวผมเอาไปใส่ในนี้ ใน PowerPoint ตัวเนี้ย ปึ๊บ Ctrl V ครับ 3 มิติ ใหญ่ไปผมย่อลงหน่อย โอเค ผมเอามาวางครับ ท่านจะเห็นว่า มันก็โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะกลับไปใช้เหมือนเดิมผม Ctrl X ไปแล้วกัน กลับมาที่เดิม นี่นะครับ เรา อยากจะให้มันมีเอฟเฟกต์ ข้างหลัง เราก็ คลิกครับ แล้วเราก็ไปที่รูปร่างครับ หลังจากนั้นตรงนี้ แล้วก็ใส่รูปร่าง 3D เข้าไป นะครับ ความลึก ปึ๊บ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  เข้ามา โอเค ทีนี้ กำหนดครับ รูปแบบ เส้นกรอบให้เป็นสี สีใดเอ่ย สีนี้แล้วกัน โอเค แล้วผมก็เติมสีเข้าไปอีก โอเค ตรงนี้มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ ถ้าเราลดขอบลงมา ก็จะเป็น PowerPoint แบบนี้ นะครับ อันนี้คือเทคนิคการทำตัวอักษร3มิติ นะครับ ซึ่ง ตัวอักษร3มิติ Ctrl D ออกมานะครับ ผมเอา3มิติรูปร่างออก ความลึกเท่ากับ0ตัวอักษรนะครับก็จะไม่ใส่ กรอบข้อความคือไม่เอา มีพื้นหลัง รูปร่าง ก็ไม่ใส่มันแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า ผมจะเอา คลิกตรงนี้ก็ได้เดี๋ยว ไม่ค่อยอยากจะไปเลย รูปร่างนะครับ ตั้งค่าใหม่ ประมาณนี้ก็ได้ ไม่เติมสี ไม่มีขอบ ผมเลือกนะครับ ไม่มีขอบ โอเค ก็จะได้ PowerPoint ตัวเดิม กลับมานะครับ ทีนี้ เราก็มาดูใน Effect เนี่ยนะครับ ท่านจะให้มันโค้งอย่างนี้ โค้งเป็นวงกลม จะให้ขยายแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ได้หมดนะครับ เนี่ยแบบนี้ก็ได้ เนี่ยแล้วแต่ท่านชอบนะครับ ซึ่ง ข้อความมันยาวเกินไปเดี๋ยวผมขออนุญาตตัด โอเค คลิกตรงนี้ทีนึงนะครับ แล้วก็มาที่ Effect แล้วเลือกครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้พอเข้าไปแล้วเนี่ย มันจัดได้นะครับ จะให้โค้งแค่ไหน เนี่ย จะให้มันโค้งแค่ไหนท่านก็ จัดมันได้นะครับ อีตรงปุ่มสีชมพูนี่นะครับ โอเค ทีนี้ผม Ctrl D Copy มาอีกตัวหนึ่ง ก็คือ ผมจะทำเนี่ยเปลี่ยนให้ดูนะครับ เนี่ยมันมีหลายวิธี นะครับเนี่ย นี่นะครับ เยอะมาก มันมีแบบให้ดูนะครับท่านก็สามารถเอาไปปรับใช้กับเทคนิคของนั่นได้นะครับ จะเอาไปวาดเป็นภาพก็ได้นะครับ เทค 3D ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเนี่ยง่ายๆเลย โอเค ทีนี้เราก็เปลี่ยนสี ผมขอเป็นสีแดงบ้างนะครับแล้วผมก็ เลือกที่ข้อความแล้วก็เลือกที่3มิตินะครับ หลังจากนั้นผม วางแนวการนอนของมันนะครับ ปึ๊บเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับเราจะได้ ออกมา อย่างสวยงาม นะครับ ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลย นะครับ PowerPoint Text นะครับรูปร่างข้อความ3มิตินะครับ ในทีนี้ใส่การสะท้อนเข้าไปหน่อย ปึ๊บ นะครับมันจริงๆมันก็สวยมันก็ทำได้หมดอะ เนาะ หรือเป็นสะท้อนแบบไกลหน่อยอย่างนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็ใส่ได้นะครับ เนี่ย ปึ๊บเข้ามานะครับ ก็เลือก ห่างหน่อย ผมดึง ลงมาแล้วกัน เห็นไหมครับ รูปร่างมันก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะใช้มันแบบไหน นี่คือ Text 3D นะครับง่ายมากๆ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 นะครับอันนี้ในกรณีที่ ผมเอาเงาออก นะผมเอาการสะท้อนออกนะครับ แล้ว ผมก็จะใช้ รูปร่าง อิสระ ข้อความนะครับถ้าเราเอาไปใช้ในเกมเราก็ ควรมันก็จะมีเอฟเฟกต์ด้านหลังนะครับโอเค ผมกดตัวนี้ผมก็ลากมาปึ๊บ ตัวนี้ อย่างนี้ โอเค นี่นะครับเป็นเทคนิค ในเกม นะครับเราเอาไปใช้ได้ ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บกดครับผมก็เติมสีเข้าไป ผม เป็นรูปร่างนะครับรูปร่างก็เติม รูปร่าง3มิติเข้าไป ปึ๊บ เปลี่ยนสีครับ สีก็ เป็นสีเทาดีไหม สีเทา แล้วผมส่งไปด้านหลังครับ ปึ๊บ นะครับ เราก็จะได้ เอฟเฟกต์สวยๆนะครับ Ctrl G ไว้ นะครับ ก็จะได้เอฟเฟกต์สวยๆแบบนี้ เอาไปใส่ในเกมของเรานะครับ อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ได้หมด แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเล่นกับเทคอย่างไร นะครับ ก็ สำหรับเทค 3D นะครับ 3 มิติ นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ มี หลายคนนะครับที่อยากจะทราบว่าเอ๊ะมิติ ที่มันทำเป็นที่ตัวอักษรมี เรียกว่าอะไรอ่ะตัวอักษร มีสองสีอ่ะมีสองสีข้างในทำยังไง นะครับโอเคผมทำให้ดู นะครับ ก็ อักษรศิลป์นะครับเราก็ไปเลือกไปที่แทรก อักษรศิลป์นะครับแล้วเราก็เลือกธรรมดา อย่างเงี้ย หลังจากนั้นนะครับผมก็พิมพ์ power โอ้ขออภัยนะครับ PowerPoint โอเค หลังจากนั้นผมเลือก รูปร่าง ผมเอารูปร่าง สี่เหลี่ยมมา ขนาดพอๆกันนะครับ แล้วผมก็ Copy มาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วผมเปลี่ยนสี ตัวล่างผมอยากได้เป็นสี เหลืองนะครับตัวบนผมอยากได้เป็นสีเขียว อย่างนี้ โอเค แล้วผมก็ Ctrl G มันครับ หลังจากนั้นผม Copy ครับ Copy แล้วผมก็กด ตรงนี้นะครับ แล้วไปที่เติมสีข้อความเติมด้วยรูปภาพ ออฟไลน์นะครับ ไม่ใช่ เติมสี แบบรูปภาพ ได้ไหม จริงๆมันมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือ Copy แล้วก็บันทึกเป็นรูปภาพไปก่อนนะครับ ผมเอาไว้ที่ Desktop ก่อนก็ได้ Two Tone แล้วกัน โอเคนะครับ ผมก็คลิกขวานะครับ แล้วเติม สีนะครับ เป็นรูปภาพ แล้วผมก็ไปที่ Desktop นะครับ ผมเลือก Two Tone Two Tone PNG หลังจากนั้นผมก็เปิดครับ เห็นไหมครับ ผมขยายเทคขึ้นไปหน่อย โอเค มันก็จะเป็น 2 สีแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้มันเท่ากัน ผมก็ยกเลิกการจัดกลุ่มมาก่อน แล้วผมทำให้ 2 สีเนี้ย มันเท่ากัน นะครับ เนี่ยสองสีมันเท่ากันแบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็ Ctrl G ครับ คลิกขวา บันทึกรูปภาพ ก็เลือกที่ Desktop เป็น Two Tone นะครับ ผมก็เซฟทับไปเลย บันทึก โอเค ทีนี้ผมก็มาที่ Text ใหม่นะครับ แล้วผมก็ เติม สีข้อความ รูปภาพ ผมก็ไปเลือกใหม่นะครับ ใน Desktop ก็คือ Two Tone อันเดิมที่ผมเซฟทับเอาไว้นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ได้ออกมาแล้ว มันก็ไม่ยากนะครับ เนี่ยง่ายๆนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นสี 2 แบบแบบนี้ แล้วเราก็ ค่อยไปใส่เอฟเฟกต์ของข้อความนะครับ ก็ทำเป็น 3D นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ เลือกสีเลือกอะไรให้เรียบร้อย เลือกลักษณะ ของ อันเดิมนี้ก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เราจะเอาตัวนี้สลับกันนะครับ หมุน แนวนอนอย่างนี้ แล้วเอามาวาง send to back นะครับ เอาไปไว้หลังสุด เนี่ย นะครับ อย่างนี้ก็ได้ สวยงาม โอเค ก็จะเป็นตัวอักษรที่สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ เนี่ยก็เป็นแบบนี้ นะครับ ถ้า ผม จะเอาไปใช้เลย ในงานอื่นนะครับ ซึ่งผมแบบ ผมก็ Ctrl G ก่อนนะครับ แล้วผมก็ คัดลอกครับ แล้วคลิกขวาเพจวางเป็นรูปภาพปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพขึ้นมา ก็จะไม่ได้เป็นเทคแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ใส่ความนูนเข้าไป ท่านจะสังเกตว่ามันได้ ผลลัพธ์ที่เหมือนกัน ไหมเหมือนกันไหมไม่เหมือนนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเทค พื้นหลังมันเป็นชิ้นเดียวแล้วนะครับ แต่ว่า พื้นหลังอันที่2เนี่ยมันเป็นคนละชิ้นนะครับ มันจึงมีมิติคนละชิ้น นะครับ เพราะว่า วิธีการใช้ก็ง่ายๆนะครับสำหรับ Text 3D โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ